มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จำได้ไหมคำทำนายหนูน้อยนักพยากรณ์ เด็กที่เคยทำนายเรื่องโควิด-19 เรื่องราวความเชื่อศาสตร์การพยากรณ์เชื่อว่าทุกประเทศต่างก็มีความเชื่อ ที่ต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นเรื่องราวต่อไปนี้ใครๆก็อยากให้หมดไปจากโรค นั่นก็คือโควิดค่ะ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ภาพของนักพยากรณ์ชาวอินเดียวัย 14 ปี ที่ได้พยากรณ์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คนคนนี้เคยพยากรณ์เรื่องของราคาทอง และเงินของอินเดียได้อย่างแม่นยำค่ะ ซึ่งในโพสต์ของเขาได้ระบุว่าเด็กอินเดียที่ทำนายดวงดาวได้แม่นยำ เรื่องไวรัสจะแย่ที่สุดวันที่ 31 มีนาคมแล้วก็วันที่ 1 เมษายน และจะค่อยๆคลี่คลายและหายไปในเดือนพฤษภาคม วันนี้และพรุ่งนี้ระวังอย่าออกไปไหนรุนแรงที่สุด เพราะดาวต่างๆมารวมตัวกันค่ะ การระบาดของโคโรนาไวรัสนะคะ จะปิดฉากลงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ตามคำทำนายของเด็กชายชาวอินเดียหรือไม่นั้น ที่ได้ทำนายระยะเวลาของการเกิดการระบาดไวรัส ซึ่งถูกต้องเมื่อ 8 เดือนที่แล้วนะคะ ชาวอินเดียอายุ 14 ปีได้กล่าวไว้ว่าชาวโลกจะต้องประสบกับช่วงเวลาที่แสนสาหัส ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2019 เขากล่าวว่าโคโรนาไวรัสนั้นเป็นสงครามของชาวโลก สงครามระหว่างไวรัสกับมนุษยชาติ และเหตุผลที่เขาเชื่อว่าวันที่ 31 มีนาคม จะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดเป็นเพราะว่าเรื่องของดวงดาว ดาวอังคารจะโคจรมาพบกับดาวเสาร์ และดาวพฤหัสโคจรพบกับดวงจันทร์แล้วก็ดาวราหู ซึ่งดาวราหูเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือของดวงจันทร์ และนอกจากนั้นนะคะ ยังทำนายไว้อีกว่ามันจะมีความรุนแรงขึ้นในช่วง 29 มีนาคมถึงวันที่ 1 เมษายน ซึ่งก็ถือว่าตรงกับช่วงที่มีผู้ที่เสียชีวิตในทวีปอเมริกาแล้วก็ยุโรปมากนะคะ โดยสาเหตุของโรคระบาดนี้นะคะ ถือว่าเป็นกรรมของมนุษย์ โดยมันเกิดมาจากมนุษย์เราทำลายโลกและทิ้งขว้างอาหาร และในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ มันจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นค่ะ แต่หลังจากนั้นมันจะตกหนักกลับมาเหมือนเดิม และในเดือนมิถุนายนนี้ทั่วโลกจะไม่มีข่าวดีเลย และนับ 5 เดือนจากมิถุนายนสิ่งต่างๆจะดีขึ้น แต่จะกลับมาระบาดหนักอีกครั้งในวันที่ 21 ธันวาคม และในส่วนที่โรคนี้จะสิ้นสุดลงได้ ก็คือในช่วงพฤศจิกายนปี 2021 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินนะคะ ขอบคุณค่ะ